ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวแฝดนะครับเด้อ งัวขายให้เพิ่นปีที่แล้วนะครับ ขายมา มันออกลูกตัวเถิกตัวแม่ ไป พาไปเบิ่ง
โอ้ หลบ ตาย
นี่ตัวใหญ่เนาะ เพิ่งออกอาทิตย์กว่าๆ ครับ โอ้ แม่เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงไปแน่ ขอโทษขออภัย เอาใกล้บ่ได้ดอก แม่เพิ่นตื่น บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเบิ่งล่ะ งัวผมเองผมขายมาให้เพิ่น สมได้เดือนหนึ่งครับ ขายมาให้เพิ่น
ว้าย ตายแล้ว
มันออกลูกตัวผู้ตัวเมีย นี่ครับ กินนมกันเลย นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอามาใกล้ๆ มาไว้ไหม แม่เพิ่นอยากให้แน่ครับ ไหม นี่ตัวงามเนาะ
เอาวิดีโอ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า อย่า
ลูกของไอ้แรมโบ้ครับ ลูกสาวลูกชายแรมโบ้ ออกลูกแฝด ไอ้น้องคนนี้ ออกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ ตัวเมีย น้องตัวผู้ด้วยเนาะ
ออกกลมเลยเลย
นะครับ มีตัวงามครับ กินนมกันเลย
อย่านะ
ลูกแรมโบ้นะครับเด้อ ครับ เบิ่งเอา มีตัวงาม
หวงลูกวะ
ไข่คือกันกับปอบอะ สองไข่เนาะ
สอง ไข่เดียวนี่
แม่มันใหญ่ แม่เพิ่นอยากขาย แม่เพิ่นหวงลูกเพิ่น ครับ ลูกแรมโบ้ครับ เอิกหนึ่งแม่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง นี่ตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่ครับ <laughs> ผู้ตัวแม่ โอ้ย นอกจนหลง
ตัวผู้นอกหลงเลย
แม่ก็ใหญ่ขนาด
แดงอยู่ซื่อเนาะ
ขาย 48,000 เท่านี้ ขายมา ลูกแรมโบ้
โอ้ เพิ่นเอาหยังอะผูกคอ
ฝ้ายผูกคอเพิ่น กระดาเพิ่นเนาะ <laughs> ขายไม้เพิ่น เสือกเป็นแฝด ขาย 48,000 เพิ่น แม่ใหญ่ขนาด ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวแม่เข้มเนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่เข้มกว่า ลองหำ คืออันไข่เหลืองมันนมแม่มันหลาย สมบูรณ์ดีจ้อย แม่มันอยากหายแน่ ลงกันแล้วบ่ หือ แต่ก่อนมันสมยาก ไปสมเทื่อเดียวเท่านั้น เขาว่าไอ้งัวแฝดนี่ ยินหมอเพิ่นว่ามันสิ ตัวเมียมันสิเป็นหมันเด้อครับเด้อ ครับ ก็สิลองติดตามเบิ่ง มันสิแม่นบ่ มันฮอร์โมนสิไปอยู่นำตัวเถิกเบิดเขาว่า นี่เป็นหมอเพิ่นเว้าให้ฟัง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ